อย่างชุดเนี้ยเป็นชุด2x2 15กลาง 12 นะ ลูกค้าก็เสียบเข้าเท่าทีวีได้เลย กดไปที่คาราโอเกะแล้วก็ดูเนื้อที่ทีวีได้เลย ไมค์ตัวนี้มันไมค์ตัวท็อปเลยนะอยู่ด้วยกันได้เลย ตึงตึงตึง ขอโทษ โกรธเคือง ลาย ผิดไปแล้ว แก้วตาเอ๋ย พี่เฉลย เอ่ยคาลม ดวงใจไม้ใจ พี่ลมใจ รักอยากชม ไป ทุกอย่าง ลูกค้าอย่างชุดนี้นะเป็นชุดคาราโอเกะนะจะมี power ตัวหนึ่งปีนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะเล่นการ์ด USB ได้อันนี้เครื่องใหม่แล้วก็ยังมีปลั๊กนี่สำคัญนะ ปลั๊กนี่ก็คือเวลาไฟเกินไฟตกอะไรพวกเนี้ย ไฟเกินไฟตกเบรกเกอร์ก็จะตัดนะตักตัวนี้นะแต่ลูกค้าอย่าไปเอาพัดลมมาเสียบนะเสียบพวกโทรศัพท์มือถือได้โน้ตบุ๊กได้อะไรได้นะทีวีได้แล้วลูกค้าก็จะได้มีอยู่ในชุด rack ทางโรงงานต่อให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วข้างในสายสัญญาณอะไรพวกเนี้ย ต่อให้เสร็จเรียบร้อยลูกค้าไปถึงไปต่อเข้าลำโพงอย่างเดียวเลยแล้วก็ไปเสียบสายเข้าทีวีเท่านั้นเองแต่วิธีการต่อเชื่อมเข้าทีวีล่ะต่อยังไง อันนี้ต่อเข้าทีวีเลยนะ เป็นสายสเตอริโอนะบอกแอดมินเลยว่าขอซื้อสายเข้าทีวีเส้นหนึ่งเข้าโน้ตบุ๊กก็ได้อะไรก็ได้นะเสียบเข้าไปข้างหลังนี่เลย คู่นี้เลยสเตอริโอ นะ พอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยลูกค้าก็ไปเสียบที่ข้างหลังทีวีก็ 3.5 ก็เข้ารู 3.5 นี้ได้เลยรูไหนเนี่ยมองไม่เห็นนี่ก็สายนี้เลยเลือกได้เลยฮะลูกค้ามันมีหัวให้เลือกหลายๆแบบก็เป็นทีวีตัวใหม่นะเป็นทีวีพอเสียบแล้วก็ลูกค้าก็มาด้านหน้านี่เลยสัญญาณจากทีวีเข้ามากดนี่ตัวนี้เลยนะกด AUX ตัวเนี้ย ลูกค้าก็กดให้มันภาพเครื่องขยายมาเข้าเครื่องขยายนะกด AUX นี่มาเลยตัวนี้ไม่ต้องนะตัวนี้ให้มันเปิดอิสระไว้ตัวนี้เปิดไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเพลงได้เลยอย่างเงี้ย คือชุดนี้ 25,900 นะลูกค้า 25,900 นี่ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง 25,900 นี่ลูกค้าจะได้อะไรบ้างลูกค้าก็จะได้ตู้เบส2ใบ ตู้เบส15 นิ้ว2ใบโครงปั๊มนะดอก500 วัตต์แม่เหล็ก160ของนากาชินะลูกค้าเลือกได้เบสจะเอาออเดอร์6ก็ได้ออเดอร์6ก็นุ่มๆลอยๆราคาเท่ากันนะ ชุดนี้ก็โดนน้ำไม่ได้นะตากฝนไม่ได้แต่ว่าเบียร์6ได้เหล้า6ได้ ก็จะได้เสียงกลาง12นิ้ว2ใบเหมือนกันเสียงกลาง12นิ้วก็ดอก300วัตต์โครงปั๊มแม่เหล็ก120ของนากาชินะแหลมก็จะเป็นแหลมจรวด แหลมจรวด300วัตต์เหมือนกันนะเป็นแหลมจรวดแม่เหล็ก150ลูกค้าก็จะได้เสาพร้อมเลยนะเสา2ต้นสายสัญญาณสายลำโพง4เส้น ตู้ rack ก็จะเป็นตู้ 8U ก็จะมีรางปลั๊กแล้วก็เครื่องรับสัญญาณไมค์ของนากาชิรุ่นตัวรองท็อปเลยแล้วก็ยังมีปีก็เล่นไมค์ได้2ตัวเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะ ก็ยังมี power 165 1ตัว165นี่1,000วัตต์นะ165นี่1,000วัตต์สายเนี่ยลูกค้าต้องซื้อนะสายที่เข้าต่อทีวีเนี่ยเป็นสายสเตอริโอลูกค้าบอกแอดมินได้เลยขอซื้อสายนี้เพิ่มแค่1เส้นแต่ทุกอย่างเนี่ยในชุดเนี่ยมีให้หมดอยู่แล้วรับประกันให้ลูกค้า1ปีทั้งหมดเลยรับประกันให้ลูกค้า1ปีทั้งหมดนะก็ลูกค้ามารับเองที่โรงงานก็จะเจอเฮียต้อยก็ทางบริษัทก็จะลดให้400นะ ลูกค้าจะเอาสายเพิ่มอะไรพวกนี้บอกแอดมินได้เลยนะ
หากันมาตั้งดนสิให้ลืมก็คงบ่ง่าย มือที่เจ้าทิ่มไปหูบ่หัวใจมันทรมาน แต่ก็ขอบคุณเด้อเรื่องราวที่พากันผ่านสิเก็บไปนานแสนนานอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ อ๋อดูแลตัวเองดีๆเด้อไปอยู่นำเขา อ๋อคิดฮอดเจ้าแต่กะคงเฮ็ดอีหยังบ่ได้ สิบ่มีมือลืมว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยหากัน โชคดีเด้อกับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บหลาย ความทรงจำขอบคุณเด้อมันช่างมากมาย อดีตวันวานๆน้องยังเก็บไว้ คำว่าฮักที่อายเคยให้ยังบ่เคยลืม
โรงงานเนี่ยเวลาลูกค้าสั่งมาโรงงานส่งขนส่งไม่ได้ส่งไปแบบนี้นะไม่ได้แพ็คกระดาษอย่างเดียวนะ ใส่กล่องนี่อีกทีนะแล้วก็ปิดเข้าฝาเข้าไปแล้วก็ยิงตะปูกาวไม่ได้ทาลูกค้าไปถึงก็ไปงัดออกได้เลยนะร้อยทั้งร้อยนี่ก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง เป็นรอยเรื่องเสียหายเลยนะ คือไอ้เรื่องใบเสร็จนี่นะลูกค้ารับประกันหนึ่งโรงงานรับประกันให้อยู่แล้วเรื่องใบเสร็จลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะลูกค้าทำใบเสร็จหายอ้าวซื้อมาเมื่อไหร่แล้วโรงงานจะรับผิดชอบให้ไหมเนี่ย ก็ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะใบเสร็จก็ทิ้งไปก็ได้อะไรก็ได้เพราะว่าลูกค้าบอกเลยฮะว่าชื่อนี้ซื้อรุ่นนี้ไป ทางโรงงานเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นระบบ AI หมดแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเหมือนกับโรงพยาบาลเหมือนกับที่โรงพักอะไรพวกนี้กดชื่อไปเลย มันก็จะขึ้นมาเลยลูกค้าซื้อไปวันไหนนะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะเรื่องการรับประกันโรงงานนี้ก็เดี๋ยวนี้ใช้ระบบ AI หมดบินเบิร์นหายช่างมันฮะช่างมันก็ไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้บอกชื่อได้เลยฮะ